ข้าวสั่นแจ้งเบ็ดเล่นบ่มีเงียเด้เนี่ย
เออ แกล้งไปแกล้งมามึงดูเอเอเอามาเบิ่งดูมันเกาะ
คนหมานได้บุ่ม คนหมานนี่เขาเอิ้น
มันเฮาอันจิกปึ๊ดมือก็ได้
ปลานี่ละแซ่บสุดแล้วเนี่ยปลาขาวโบราณเนี่ยเนาะ
ป้าเป็นตาแซ่บ
เอิ้นประสูตรนี่
ปลาขาวนี่ละ
เห็นแล้วแกล้งไปแกล้งมาว่าหยอกว่าม่วนเนาะคือสิม่วนเนาะ
มันยังบ่ใหญ่ปล่อยมันค่ะ
นี่ติดสะดุ้งนี่พอดีเนาะนี่เนาะ
ปกติเขาแกงเขาไอ้พวกเหลื่อมเฮ็ดลูกปากน้อยๆแกล่อเนี่ยมันจะติดปากมัน
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังหายากอย่าสึกอย่าสึกมึงเจ็บมึงปวดเด้อ
เยอะ สิยังไงสิไปบ่เบิ่ง
ปล่อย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 
ว่าคันสิไป เจ็บมันแฮง
ปึ๊บ อืม ไป
โอ้ย เฮ็ดจังซี่ซื่อๆเด้เนี่ย
บอนกินเดี๋ยวนี้เห็นบ่คันบอนกินสิบอนไปซื้อ
อืม
บ่บ่ครับบ่เดี๋ยวสักก่อน
เออมันแรงเด้อเดี๋ยวมาสิซื้อเบียร์
ถอนจะขวดเดี๋ยวไปเฮ็ดอันนี้ก่อนไปเอาบักพร้าวให้น้องก่อน
ลูกแพทย์ มะพร้าว
อืม
สิเอาบ่ฮื้อเสีย
อยากกิน
โอ้อยากกิน
สีสิขึ้นไปเอง
เฮ้ย
อืม เอาไปเบิ่งเนี่ย
สบายดีด้วยเฮ้ย
บ่กินยาก
สบายดี ลิงมาแล
สบายดีทุก
งาม
้ว
คนมื้อนี้มาอยู่กับแก้มบุ๋มสาวลาวตีน่าสาวลาวไอเอทีมงาน
งาม
ไอเอ๋สาวอะไร
บ้านนาสามคน
สวัสดีสาวเลยเป็นสาวอ่ะ
ไอเอไอเอสาวลาวเป็นสาวอ่ะ
อืม เป็นสาวครับ
เออมื้อนี้เราจีอันนั้นเนาะเราสิไปรัก
พาทุกคนมาขึ้นมักพร้าว
สิไปรักมะพร้าวพี่แดง
ไม่ได้รักได้ขอแล้วเนาะพี่แดงเนาะ
พี่แดงให้ไหม
เงียบ
พี่แดงไม่ได้ยินเพราะว่า
เขาไม่ได้ยิน
พี่แดงอาจจะนิดนึง
เขาจะไปซื้อน้ำเก๊กฮวยมาให้เรา
มันกินแล้วได้ขนาดไหนเอ เด
อีเหรอวะ
เดเห็นบ่
เออไปไปเอาไปเอาข่าวมากล้องไพ่มาอ่าอันนี้สิเฮ็ด
เดเดกองโอยอะแก
ติ๊ก มามาติ๊กตอกว่ะ
เอา
บอ
ว่าอันนี้ละ
ขาตั้งให้เราเอามันจะไง
มาสลับกันเอามา
อืม
เอาใส่มา
อุ้ย
ค่อยค่อยดับออกกัน
โอเคเธอก็หยุด
ได้บ่
ป๊าดงาม
ไปไหน
สดใส
ค่า
เออ
บริสุทธิ์
น้ำหอมมันบ่
หอมเนาะอย่าบลางหรอวะ
ล้างตีนี่นะ
ล้างแล้ว
อยากบาด
มาล้างแล้วก็
ปาด
บาดเดจอกบ่
ใส่เลย
ไอ
อือ
โอ้ยอ่อนพอดี
อยากได้ให้มันตัวมันๆตึง
เรื่องไหน
หวานปะ
จังได
เบียร์
ตะจาง จางบ่
มัน
พอดี
จางๆ
มันบ่แก่ไอ้
จืดๆ
มันยังว่าได้แก่
ข้าวบ่แก่
ต้องหาอันมามันแก่
หวานมันหอมเลยนี่นะมะพร้าวน้ำหอมเลยนี่
ข้าวน้ำหอมเดี๋ยวคนต้นอื่นว่า
ไปไปแก้มบุ๋มอร่อยแล้วก็ต้องไปรักเอาเลย ไปปีนเอาเลย
มันอ่อนเดี๋ยวมันยังอ่อน
ไปลักเอาเลยไปขโมย
อืมขโมยเอาเลย
ไป
ไปเอาลิงก์มาปล่อยพี่น้อง
ไอเอไอเอซีมไหม
เอาเลยเอาได้ได้ได้กินแก้ห้วยดอก
ซีม เก๊กหวยเก๊กหยางเก๊กสุด
เอ๊ะเธอก็จับสิ เอ
คุณเนี่ย
อทำทรงให้ป้อนจะแกลวกนี่เลย จะแกลวกมัด
มันมันออกส้มนิดนึงเนาะมันมันยัง
เอาจับจับ
มันยังอ่อนๆ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอไปหาลาดเราเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แกมบุ๋มมันเบิ่งนี่ก่อนบุ๋มนึง
อืมอืม
บุ๋มอันได้มือเนาะมือเนาะ
โอ้ไอพี่แดงถนัดฟักไส้
นั่นฟัก
อันนี้น่าจะแก่เบิ่ง
แก่บ่อ่อนอ่อนอ่อน
วันบ่
อ่อนคนไว้นั่นอีก
แม่นว่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งอันนี้มัน
พี่แดง พี่แดง
จะไปตาเอิ้นพี่อยู่ได้ล่ะหน้า
พี่
มันเป็นอันนี้มันเป็นมะพร้าวน้ำหอมแม่นบ่
นมอยู่
แค่น้ำหอม
อืม
พี่แดงน้องแก้มบุ๋ม
หอมหอมคือน้องแก้มบุ๋มอยู่บ่
หอมขึ้นน้องแก้มบุ๋มบ่
จักบ่ได้หอมเทื่อ บ่ทันแล้ว
โอ้ยจังเลยคลิปอันนี้
เดี๋ยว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 เรา กระจาย
เอา
ไอ้เอ น้ำหอมตบหน้าเอาไปบักพร้าวตบหน้า
เออเอา
อ่อนกล้วยนอนเนี่ยเอา
ฉัน ป่า
อันนี้อ่อนกว่า
เอะ
ไอเอซิม
ชิมมึงเนาะ
เอามาอันนี้ยังโอ
ชิมเนาะอันนี้อ่อน
้
เอาไอ้จับ
นี่กินเนื้ออ่อนๆมันหน่อย
ชิมก่อนนะ
พาละเครื่องแล้วจังขูดมันระบบน้อยเนี่ยมาพาเด้เดี๋ยวพาให้
กินเกลือ
นี่ซ้อน
ไปเอาซะก่อนครับแม่พา
อยากได้อันบ่วงมัน
มันสิคำก่อน
อืม
เดี๋ยวไปปีนเอากันเดี๋ยวปะไปปีนซะก่อน
แม่น ให้สิไปปีนเอาก่อน
มันจะเละไหมนะ
อืม
เอาจังหน่วยก็ได้เป็น
น้ำเลย
เออกินเลย
บ่
อืม
เด้ มื้อนี้ เพิ่น เพิ่นได้เอา
จางมันจางบ่แซ่บ
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าอยากได้อันนั้นเอา
เดี๋ยวมากิน
เอาวางซะก่อน
เดี๋ยวเบิ่งต้น
ไปปีนเอาซะก่อนหุ่น
อืม
ไปเฮา
พี่แดงไปเกียมน้ำเก๊กฮวยท่าเด้อ
ฝากไว้นี่ก่อน
อ่าเดี๋ยวสิไปเอายายหนิงกับว่าสิ
เออ
ก้อยมื้อนี้มาไป้
โอ
เมืองมาแล้วไปเมืองมาแล้วเสียมาแวะกินเบียร์ซั่นเด้
สนักตัว
เดี๋ยวกินเบียร์กันว่าซั่นสิมากินอีกคืนเพราะอันนี้ก็สิกลับบ้านมันบ่ล่ะ
เอ อ
ไปว่ากัน
ก็สิมากินกันตัว
ยังบ่นั่นติ
ขูดกินเลยอ่อนเอาขูดกิน
เยอะก็ได้แล้ว
มาเบิ่งต้นนี้มาพี่
ย้ำย้ำย้ำเพิ่นถาม
จับนี่ก่อนก็ได้
เออจับนี่ก่อนก็ได้
ไป
เดี๋ยวเจ๊
พาไปได้บอกภาษาดิ
ไปนั่งเลย
โยให้แย่อู้จวบเปล่าๆแถวว่าอู้ยยังมาอยู่เนาะบ่เปล่าๆอีก
เอากันเด้
มึกเละบ่ไหนเนี่ย
พี่แดงอันเขาสิขึ้นไปเองเด้อ
มึกเละไปไหนเนี่ย
เยเออไอเอบอกเขาสิเอาเขาสิเอาเอง
เดี๋ยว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 น้องเอาเองปะ
มันอ่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเซียวเองเดี๋ยวเซียน
เดี๋ยว
ซีโซฝีมือ
ไอไปข้างหน้าเลยก็ได้เออไปก่อน
เด้อมันล่มเด้อล่มสองสามเทื่อได้บางอัน
บ่
โอ้
ขึ้นขึ้นต้นไหน
คนขี้ซ้ำเลยเนาะ
นี่ต้นนี้นี่
ไปทางนี้ได้ปะเนี่ย
มาข้างนี้บอกไปข้างบรมัน
โอ้ขี่หมูทางพุ่นอ่ะ คนเลี้ยงหมูเนาะ
อืม
ไป
มันอ่อนนี่ก็ได้แห้งอ่อนกล้วยเขากิน
อ่าอันนี้บ่ต้องขึ้นเลยอันนี้นะ
เดี๋ยวหมูขึ้นต้นนั้นเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้เราบอกวิธีคิดเด้อ
อะไรอยากขึ้น
ว่า
หมุน
บ่บอก
เขาต้องคิดไปทางไหน
หมุนจับหมุนหมุน
หมุนๆเอาวะ
หมุน
เอามาไหนก็ได้มันบอก
ได้มักมันบอกแก่พอซุ่มนั่นหมุน
ให้แกมบุ่มมาก่อน
หมุนหมักได้หมัก
แก้หมุมมาขึ้น
เนาะ
แม่น
หมักได้มัน
อยากได้แบบให้มันมี เนี่ยไหม
มีเนี่ยพ่อมตี
เนี่ยไหม
อันนี้ยังบ่มีแล้วนี่มันอ่อน
พูนต้นมันแก่พุ่น
บ่มีว่ะ
พูน
อ๋ออันนี้ก็แก้โพดติบ่
ต้นแก่ต้นพุ่นอ่อนนะมันแก่พอเข้าใหญ่น่ะบนน้ำหอม
ตัวนั้นน่ะตัวนั้นคือบ่มี
บ่ใส่ต้นมันแก่น่ะ
โหขึ้นบ่ได้ติ
นี่นี่ต้นต้นพี่ต้นพี่
เออไปไป
ขึ้นบ่ได้เด้อมันต้องเอา
ขึ้นให้ชิบเอา
แต่แต่แต่ว่าอันนี้บ่มีบ่มีเนี่ย
น้อยๆเอา
ลาบอยากอยู่ นี่แหละพวกเรา
เละเละเละจมไก่อื้อจุดเลย
เยอะเยอะไปเยอะได้งอนเยอะเส้นทาง แต่สารมากเลยโอ้
เละเละเละ
ลากดตัดในเจรโนม
เละเละ อีมันปากกุตันเอาไหนเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว อะไรอยู่จมไก่
มาเรียง
เออน่ะนี่เจ้ามันจบเป็นเป็นมาเสื่องนี่ละเอ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยยังมึกจะเบื่อแน่
เลียดไอ้จ่อย
ช่วยยกไป เออยังมึกจะติดอุ้ยอยากจะตะเรเลย อันนี้ไม่ได้กำลังใจอย่าสู้ๆ
เอาพี่แดงพี่มาก
ไม่ได้ เอ๊ะนานี่สังเรื่องแถวอ่ะ
อะไรนะ
เอ๊ะโอ้พี่แดงไกลแล้วเฮ้ยตัวมันอย่าจะดูดิ อย่าเจ้า
พี่แดง
โอ้เจ้ามึงได้เด้อ
พี่แดงเอายังไง
เออข้อเด้อเด้อเขา
ซื้อของสวนเขามาแล้ว
เขาไม่ได้รักไหน เฮ้ยอ่ะเราอีสานมาเลย เราอีสานมาเลย
บิดได้บ่
เจ้าของสวนมาแล้ว เจ้าของสวนมาแล้ว
เจ้าแก่เนี่ยแต่ละเมย
ไอ้มึงจะคง
เจ้าของมันมาเลยสุดหลัก
เจ้าของ
จำได้ค่านั่งค่าเขาเฮ็ดอะไรบัดนี้
ขวาเอา
ไม่ยอม
บิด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 
ขอเลยเด้อ
ยังเจ้า ยังเจ้าก็สั่งเป็นยังอาเด็กเลยนะ
บิดเออบิดบิดไปเรื่อยเดี๋ยวมันขาด
เจ้ามันเสียเจ้ามันเสีย
เจ้ามัน
คันท้ายแล้วเดี๋ยวไม่คิดบิดในบัดนี้
คนเรื่องนะ บันนี้ อู้บันละอู้บันละ
อ่อน ทวนไอ้นี่มัน
เจ้าได้เนี่ย
ยังอ่อน
ฮัลโหลครับ
เกียร์กินอะไรไม่เอาเกียร์มันผิดต้นผิด
เอ้ยเย่ก่อนจะเบื่อเออ
แต่มันบ่แม่นลงหอม
ว่าอม
อย่าอย่าดึงนานกันเธอรู้เลยปะแต่แบบ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเอ๊ะ
อ่ะอ่ะ
หนึ่งสองสาม
คน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แดงกำลังให้เขาเนาะ
เอาเชี่ยมุมต้อยเห็นบ้านอ่ะโอ้
มาลองบ่
โอ้
โอ้ ใจเย็นเย็น โอ้เลื่อยโอ้เข้าดีแฮะ
ผมยานมันปิวเลย
เออ
ยานมันปิว
วันนี้เขาจะได้มาซื้อมะพร้าวพี่น้อง
เอาคนละหน่วยเด้อพี่แดงหน่วยหนึ่งเจ๊บุ๋มหน่วยหนึ่งตีนาหน่วยหนึ่งเอหน่วยหนึ่งเนาะเอาคนละหน่วย
ถ้าว่า ถ้าว่าเขาขายการขายน้อยสิบห้าบาททุกคน
ป้าคือเอาเบิดเลย
โอ้
ป้าเราตัดเอาเบิดเลยอะนึงนะ
มันเกียร์แล้วมันเกียร์แล้วตัดไว้ก็ได้ที
เออ
เจ้าบุ๋ม
ฮะ
มันเนี่ยวิธีการที่มันตัดง่ายไอ้สิบอกให้ยังไง
เป็นยัง
เจ้าบุ๋มไปยืนอยู่ทั้งใต้แล้วให้ปลามันเลียมันสิตัดง่ายเลย
เออ
โอ้ย ตัดคอง่ายกว่า
อะไรมันก็คือหมักลำไยได้
เออ
มาพี่แดงให้น้องซอยบ่
เออน้องไซนะ
มันขาดคน
เป็นยังไงเจ้าบุ๋มเป็นยังไงบรรยากาศนะพี่แดงเป็นยังไงฮะ
อ่ะ
เป็นยังไงว่าให้พี่น้องทางบ้านเขาฟังนำแนวว่าบรรยากาศอยู่ตรงนี้เป็นยังไง
มันมันคักนะทุกคนอากาศสดชื่
สดชื่นมาก
นดี อยากกินอยากก็ได้กินบ้างแม่เขาอยู่เดือนหนึ่งนี่เขา
ครับ
กินน้ำแต่พี่แดง
<laughs> ตูดอย่างเดียว
ใส่ตูดเนาะ
อืมนี่เลี้ยวไปน้ำคันแท้นานี่แม่นปลาบักพร้าวเบิดเด้น่ะ
แมน
ปลูกไว้มีฮอดเลี้ยงหมูเลี้ยงปลา
เศรษฐีดอนพีลาตัวนี้
เศรษฐีดอนพิลา
คักบ่เขาว่าใช่ไอเอปีนได้ดินะปวดอู้
ว้าว
โอ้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 
โอ้
โอ้ โอ้
มันบ่อยู่เลยฮะเนาะมันอ่อนทั้ง เกินอย่างก็เลื่อยมัน
เลย
อุ้ย
โอ้
ระวังระวังระวัง
สู้มันบอก
เอาเอาไม้ยูมันตกเอาบ่สีแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่แข็งแข็งนะนั่ง
โอ้ย
เห็นวิดีโอลงตั้งให้นะ
เดี๋ยวนะ
แก่หน่อยหนึ่งอยู่แก่กล้วยนั่นอยู่
กูได้ดิ
เอา
นะ
ไหวบ่
เออไอ้ก็ยังที่ไอ้ พี่ฉันก็ตาเดสักอายุเลยเจ้าก็มือตระเนียมเอาสักอาเลียว
เออ
สักอาเลียวจนอวดให้เบื่อนกันมือห่วยสักละเออเฮีย
โอ้ยกลับมาเยอะหมด
เจ๊
โอนวายโอรู้เลยโอ้
อ๋อ
ก็เราได้ซามือ
อ๋อ โอ้ อุ้มไหวบ่ล่ะ
เนี่ยรู้เลยอ่ะ เบาเบื่อ
ก็ เราได้สันอาจับมือซาซาสักครอจับตีหรือก็จะดาเบอร์อ่ะก็ย่อมมันก็จับมือเยอะเพื่อจวบเรียบเล่าเรียง
เออ เออแม่ทำไม
โย
มึงเอิญมามึงเอิญมามาเนี่ย คอใบมือนะอ่ามักพร้าวบดเป็นพวงมือกับบ่ได้จับนะ
เออ เออ
มานี่มานี่มานี่
อะไร
เดี๋ยวถ่ายรูปให้
อุนมสู้ ไปเอาซะดิ
เอา
โอ้มันตะเละ
เอา โอเคนะ
โอ้
โอ้มักแตงโม
สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง
โอ้ดันมักแตงโม
เจ๊บุ๋มเจ๊บุ๋มเจ๊บุ๋ม พี่แดงคะขอบคุณสำหรับมะพร้าวนะคะขอแตะมือหน่อยจ้า
โอ้อยากพาเองอ่ะ
อืม
โอ้มันจับนั่นไหน
เดี๋ยวลองพาเบิ่งว่า
ได้บอลนะไป
แก้
ได้ได้
ว้าวสมใจแล้วบอ
แก้วขึ้นจักหน่อยนึง
ที่แรกว่าสิมาเป็นลิงบ่ได้เป็นลิงซ้ำแมันบ่
อะไร
พี่แดงขอบคุณนะคะสำหรับมะพร้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีอะไรตอบแทนนะคะแต่จะให้จับมือเป็นการตอบแทน
นี่สามปีมากิน
บายแขน
มากินไอ้ ข้าวกะทิ
กะทิโอ้เคยเห็นแต่กระเจ้าเฮ็ดอันคลิปซื่อๆแต่บ่เคยกินจักเทื่อใด
เนี่ย
สามปีเนาะเฮ้ยเนาะ
มันมันมันจะเป็นกะทิเลยปะ
เป็นกะทิเหรอ
จัก
วาง
ถามเฮาก็บ่ฮู้เลย
ไอเอ
ไปหอเพชรอย่างจะสั้น
ไอเอขอบอกความในใจได้บ่
เออแล้วเฮามา
เออบอกคนไม่ใจว่า
นัก
เออแล้ว
นักก็
ให้วางได้บ่
แล้วแล้วจับเฮ็ดหยัง
ทำไมคุณไม่วางนะคุณถือทำไม
เออกินหมูเลยเอาวาง
เออ
เอามือได้บ่เนี่ย
ไม่มีอะไรตอบแทนเนาะ
ใหญ่เนาะอันนี้นะคักๆๆขอบใจเด้อพี่แดงเด้อ
เอาคนละหน่วยพอเลยเด้อกินนะ
คันขายเนี่ยอันนี้มันหน่วยสิบห้าบาทหรือว่ายี่สิบบาทเด้อทุกคน
ห้าบาท
หน่วยสามบาทสิบห้าบาท
อืม
แต่ว่าอยากพาเอง
เอานี่มาจอดูวันนี้ผ้า
อืม
มันมันแก่ตอนไหนบ้างดู
เออ เบิ่งแกมบุ่มจ่อเด้อ
อืม
เอา
ผู้สาวประเทศใดว่ามาที่มันผัก
เอา
บนฟงเสตาเด้อบุมบีมเอ้ย
อือ มันว่า
โอ้ยัน
เอาสันมันเอาสันมันเจาะข้อ
บ่อันนี้ละเอาเอา
เอาเอาเอาอันนั้นมัน
นี่บ่
ของมันละมันนี่
ระวังมือระวังมือมันจวดไปถึงมือ
จับนี่ก่อนเออ
สู้กะรุ่นกูก็ได้
โหโห
พอดีเลย
ว้าวพอดีกินเลย
สุดยอด
อืม
มะพร้าวไม่แก่นะ
โอ้โหเรีย
แก้วมาใส่น้ำซิมด้วยแต่มันบ่หวานมันบ่หอมคือน้ำหอม
แซ่บอืม
กระบวงขูดเอา
หอมเนาะอืมหอมคือพี่แดง
เอา พาพาแล้วเขาจังไปถือไปพุ่น บุมบิม
เอาไปไปพุ่นก็ได้
กินน้ำมันสักก่อน
ตีน่ะ
พี่แดงเอาไปพุ่นก็ได้
เดี๋ยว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 พาซะก่อน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
กินน้ำมันสักก่อนไปเทน้ำออกหลายๆเด้เนี่ยสอง
อืม
หมดสิไปเลย
แก้ว
พาอีกจังหมากแล้วค่อยเอาไปพุ่น
เลือกไงเลือกแกหาหมด
ชิมมึงดูหวานบ่ หวานบ่ จาง
อันนี้จะสั่งกันได้ไงล่ะ
พี่แม่
โอ้ยรวยเอาไปพี่เบ
ปิดกันเลย หมดแล้ว อืมเดี๋ยว
อย่าลำเงาเบอร์ยังกัดตอนมัน
กะอังรัง
อืม
ผ่อนไปเถอะ
จับแม่ มึงจับไม่บุม เอ้ยเอ้ยมันไม่มีมือเลยตัวนี้นะย่อยค้าง
เยี่ยมผมบ้านยังก่อน
Just push.
แกบุมก็ตีน่ากินแล้วแกบุมมาสิป้อนพี่แดงเด้พี่แดงเมื่อย
เมื่อได้สองเที่ยวแล้วมันนี่มัน
อยากลอง
เอ้ยหัวยัง
ต้องลองไป
เดี๋ยวฟังนี่ก่อน
คลิปนี้มีหา
ฮาดีเนาะ
อืม
อืม
อืมอยู่ไปแล้วแบบเขาสนิทกับพี่แดงแล้วได้ปะเนี่ย
อืม
ตูดตลอดค่อยๆเด้อย่านเว้ย
อืม
เสียว
ได้นิดหนึ่งเลย
ขาดก็ขาดเลยเหรอ
เฮ้ย ว่าแบบง่ายๆ
มันเป็นความสัมพันธ์นะคะมือนี่
มันขาดเลย
มือค่ะ โอ้ท้องแข็งไปเลยเลย
อีหยังขาดกับว่าถามเนี่ยเนาะ
มือ
มือนี่นะ
มันเป็นความสัมพันธ์
อืมเป็นอะไรน้ำมันน่ะ
บ่แซ่บปานใดดอกตัวนี้มันบ่คือ
เสียบเสียบเสียบมันมันเป็นแบบออกส้มๆพอดี
แม่น
ดอก
กินนะ
อืม
ส้มๆแหน่มัน
แบบว่าอยู่อยู่ลาวก็เจ้าส่วนหลายแม่นกินแบบธรรมชาตินี่แหละ
กินสดๆเนาะ
อืม อืม
แบบเขาเป็นไข้หรือว่าแบบบ่สบายบ่มีแรงนะกินน้ำมะพร้าวสดนี่อู้คัก
อืม
ว่าเราเฮ็ดปานขายเลย
แต่บ่ต้องเอาไปอาบน้ำนะต้องไปล้างหน้า
เอาไปล้างหน้าให้มันคนตายที่
มัน มีดมันบ่เข้ามันผ่ามันจังสิง่ายอันนี้
อู้อร่อยมาก
ฝีมือพี่แดงช่างอร่อยจังเลย
เอออย่าต้องกินมัน ยายห้องพื้นบักครบ ตัวก็เริ่มเลยไม่ต้องนี่เด้อ เออ
มัว
ยัดมันยัดมัน
มัวแต่ย่องให้เป็นแฟนซะแบบนั้น บ่ มัวแต่ย่องกันนี่เนี่ยเป็นแฟนกันรถบ่ดีบ่หรอ
ปฏิโท
เลยเมียที่บ้านเด้จังได
เขา
้
เมียที่บ้านเด้
ก็อยู่ของเขาเนาะ เนี่ยเขาก็อยู่ของเขา
เอา
ย้ายเบิ่งคลิปตายนะ
คอนเทนต์เนาะ
อย่า
คอนเท
ทุกคนเนาะ
เออคอน
นต์
คอนเทนต์นี่คือการแสดงเนาะทุกคน
เทนต์เด้ อกันหยอกกันลิ้นเนาะม่วน
ก็ได้มาอาศัยป่านี่แหละครับ อันสถานที่ถ่ายทำคลิปนะครับบ่แม่นว่างไหนเด้
เอามัน
บ้านสวนเพิ่นเหมาะสมในการถ่ายคลิปครับ
ข้าวเอา พอดีเนาะ
ลองมา อืมพอดีขอบใจเด้อ
อืม
ป้าอันนี้ตัวมัน
มัวแต่ย่องเป็นแฟนซะเป็นหยังแก้มบุ๋ม
ลองพาเบิ่งดู กินน่ะ
บ่
อันนี้กินได้ปะ
บ่ได้ยินเลยคันเว้าเพิ่นว่าเป็นแฟนนี่เนาะ
อืมยินละเนาะ
ผ้าทางไหนนี่ผ้านี้เลยบ่
อืม บักพร้าวเบิดเป็นแสงแขนบ่ได้ใบซั่นแก้มบุ๋ม
บ่
ตีนาคนละ
โอ้ระวังมือระวังมือ
คนละควง
ทีหน้า
โอ้
โอ้โอ้โอ้แตก
พี่แดงว่าเบิดบักพร้าวเบิดเป็นแสงแขนบ่ได้ใบซั่นเพิ่นว่า
อืม
เห็นเอาไดบาดเนี่ย
โอ้มือหน้าจริงไป
เอา
อันนี้สิมาลายมืออยู่ เด้พอดี
ว้าว
ชิมนี่
จับดูจับคนละหน่วยดู
เอาซ่อนเอาซ่อนขูดเอา
อืม
อืมกินน้ำมันก่อน
ไปแฮน
ใหญ่ก็เหมือน
เอสิกินน้ำมันบ่
ใหญ่ก็เหมือนกันบ่ได้
เดี๋ยวกินนะเนาะกินเค้กห้วยดอกเองนะ
อวดประบาละเออมันก็อวด
เค้กห้วยเค้กห้วย
จากเอกระตำ อวดแล้ว
ซ่อนเอาซ่อนขูด
เออ
ได้กินเค้กห้วยดอก จักบั้ง
ส้มน้ำหอมบอนได้แก่ยังว่าเอามาให้
สม
อันนี้จักปียังได้กิน
ปลูกมาหลายปีนี่มันห้าหกปีกับเป็นไว้
สมสมใจอยากไปป่ะนี่
แม่น
สมใจ
อืม ไปถือไปพุ่น
แบบได้กินสดๆขาต้นเลย
อืมถือไป
ไปเลยไปเลย
ฮะ
ถือไปพุ่นไป
ไปนั่งเลย
เดี๋ยวมือหมดเลย
ถือเอาเสียวน้อยเดี๋ยวส้มนะ
เอาไว้นี่สักก่อน
มันบ่หวานแต่มันหอมอะ
แต่บ้านแต่บ้านทางบ่มีอันนี้ มันทางบ่มีนวล
มันบ่มีนวลคันมันนวล
อืม
ตัวนี้แสบหอมตัวนี้จืดจืด
แก่ซ้ำนี่
อันนี้นะบักข้าน้ำหอมคือกันบ่นี่
แม่นว่ะของ
บ่
โอ้บักข้าบ้านเขาธรรมดา
เอาบักเผาเขาเอิ้นเผานกขุม
มาเขาคุม
แก้วน้ำบอกซะก่อน
เดี๋ยวน้ำก่อนนะ
แต่ว่ามันอันนั้นเลยเฮ้ยมึงเทมเท
เอาเอาจองแง่พุ่นนะบุมบีม
เอาได้ ก่อนนี้แหละ แบ่งกันกิน
สองจอก
โอ
โอ้ได้หลายขนาดข้นาดแค่บุ่มกินหลายเติบแล้วนี่เอา
สองจอก
อืม โอเค
ไอเอซิม
ครับ
อืมนี่นะ มันบ่ เขาก็ได้กินทุกคน
อืมอืม
อืม กินแล้วก็อิ่ม
ได้เฮ็ดเวียกสมเฮ็ดเฮ็ดมันซอยอยู่บ่
แมน
ฮะคุ้มค่าอยู่บ่
เมื่อหน้าเมื่อหน้าจะไปขุดมันต้นซอยมึง
เดี๋ยว ที่ไปซื้อเบียร์ไม่ทา
บุ้ย
ได้
เดี๋ยวไอ้หนิงมาก็ซื้อมัน
สิบ่ได้กินแต่น้ำบักพร้าวนี่แหละนะ
อืม
โอเคแล้วทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นอัน อ่าอีกมือหนึ่งที่ว่าเราไปขอมะพร้าวนำพี่แดงเนาะเราสองคนก็ได้กินสมใจเนาะเรืออยู่หันเราก็สิเอามือทุกคน
อืม
เพิ่นบ่ให้กันสิหลัก ขอบใจเด้อสำหรับมะพร้าวนี้เนาะ
พี่พี่แดงว่าขาดทุนแล้วขนมันแค่นี้สั่น
ก็ทีเนาะ
<laughs> อืม
อันกะอันอีต้นอ่ะ
ไปคนมันซวยมือเดียว
กะอีต้นครีมเขาแน่เนาะเป็นพัน
อืม ส่วนส่วน ส่วนอัน
เออเด้
อันขนมันซอยมือเดียวกินอยู่ตลอดเดือนเล่นปะ
แม่
<laughs> เฮ้ย
เข้าใจเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนของแกมบุ๋มเปิดของ
กินอยู่ ครับ
สีปิดของแกมบุ๋มก่อน
ครับ
เราขอปิดก่อน
สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะฝากทุกคนติดตามเบิ่งว่าคลิปหน้าเฮาสิเฮ็ดหยังเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
กินมะพร้าวก่อน